สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่ในช่อง BCOSMO นะคะ อยู่ในช่วง Did you Know คุณรู้หรือเปล่า รู้ไหมคะว่าประเทศไทยเนี่ยมีมาตรการนะคะ ให้ประชาชนเนี่ยสามารถถอดหน้ากากอนามัยได้แล้วตามความสมัครใจ ซึ่งในราชกิจจานุเบกษานะคะ ประกาศออกมาแล้วว่าให้ประชาชนสามารถถอดหน้ากากอนามัยได้ แต่ในสถานที่ดังกล่าวต่อไปนี้นะคะ ก็ยังจะต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่ในสถานที่ที่แออัด หรือว่าในสถานที่ส่วนของราชการชุมชนนะคะ ที่ไม่สามารถเว้นระยะห่างทางสังคมได้ออฟฟิศหรือว่าในอาคารต่างๆนะคะ แต่เราสามารถถอดแมสได้เมื่อไหร่นะ ถอดแมสได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ในส่วนของพื้นที่ส่วนบุคคลที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่าไปทำกิจกรรมต่างๆ ร้องเพลงทานอาหาร เราสามารถถอดแมสทานอาหารได้ค่ะ หรือว่าไปออกกำลังกายในสถานที่สาธารณะที่สามารถระบายอากาศได้ดี ตรงนี้เราก็สามารถถอดแมสได้แล้วนะคะ แต่กลุ่ม หกศูนย์แปด นะคะ ผู้สูงวัยนะคะ ที่ยังไม่ได้รับวัคซีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กลุ่มนี้ก็ยังจำเป็นจะต้องใส่หน้ากากอนามัย เมื่อเข้าไปใช้บริการในห้างร้าน หรือว่าในสถานที่แออัดนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้มันต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย